สวัสดีครับเกษตรต้อมนะครับ วันนี้จะ เอาน้ำหมักไล่แมลงไปฉีด ไอตัวอะไรก็ไม่รู้มันชอบมากิน ดอก บานเอ๊ะ คุณนายตื่นสายของผมนะ ก็นี่อุปกรณ์ที่คิดไว้คือ เมื่อหลายวันก่อนเนี่ยผมซื้ออันหนึ่งร้อยห้าสิบบาทที่เป็นแบบอัดแรงดันนะ ใช้ทีเดียวพังเลย ส่วนอันเนี้ยยี่สิบบาท ใช้คู่กับอันนี้ขวดน้ำอัดลมต้องน้ำอัดลมเท่านั้นนะไอ้น้ำขวดเพชรไม่ได้เพราะมันบางครับ อ่าแล้วก็มีอันนี้อีก อันนึง เป็นกลวยครับแล้วก็มีตะแกรงด้วยเห็นไหม ตรงนี้เป็นตะแกรงนะ ส่วนนี้จะให้สังเกตตรงนี้นะครับ ขอบเหลี่ยมๆเนี่ยเอาไว้ทำอะไร คือมันจะ พอดีกับ ขวด เสียบให้ดูนะ เห็นไหมครับ มัน มันจะค้ำขวดเอาไว้ เพื่อที่ว่าจะให้มีอากาศเข้าไปบ้าง ถ้าอากาศไม่เข้าเลยเนี่ย น้ำมันจะไม่ลงครับ ต่อไปก็ นี่น้ำหมักเหล้าขาวยาฉุน ผมไม่กรองนะผมเวลาผมทำผมก็ทิ้งไว้อย่างเงี้ย แล้วก็ มัดปากถุงด้วยพลาสติก แล้วก็หนังกระยางเนี่ยนี่ทิ้งไว้นานมากหลาย หลายเดือนนะครับ ก็เวลาใช้ผมก็เทไปเลย เพราะตัวนี้มันเป็นตัวกรองอยู่แล้ว เทไปนิดนึง แล้วแต่ความชอบ กะกะเอา มันค่อนข้างจะแรงนะ ก็เอาแค่นี้แล้วกันเนาะ ไม่ต้องใส่น้ำจนเต็มก็ได้ ข้อดีของแบบนี้คือเราเปลี่ยนหัวไปเรื่อยๆได้เปลี่ยนกับขวด ตัวตรงนี้เป็นน้ำหมักเอาไว้ไล่แมลงอันนั้นอันนั้นอาจจะเป็นน้ำหมักที่เอาไว้ฉีดบำรุงทางใบอะไรเงี้ยครับ ก็ใช้หัวเดียวกันได้ราคาแค่ยี่สิบบาทพังก็ช่างมันดีกว่าไปซื้อหนึ่งร้อยห้าสิบบาทแล้วพัง เซ็งมากเลย ของจีนก็อย่างเงี้ย <laughs> คุณภาพ พยายามซื้อของถูกๆครับพังแล้วจะได้ไม่เสียดายนะ เดี๋ยวผมไปเติมน้ำแป๊บหนึ่ง เห็นไหมครับตะแกรงนี่ก็จะกรองไอ้พวกยาฉุนทิ้งไว้ใช่ไหม เราก็เบาใจได้ว่ามันจะไม่ตันนะ โอเค ตอนนี้ผมเติมน้ำลงไปแล้ว ก็ กะกะเอาครับ ไม่รู้ว่าแรงหนักเปล่า เอาสักขนาดนี้แล้วกัน นี่ก็ขวดประมาณ หนึ่งจุดสอง ลิตรนะ เนี่ยครับ มันจะมีหัว นี่เห็นไหม ไอ้รูเล็กๆเนี่ย เอาเสียบตรงนี้เลย โอเค เสียบแล้วเราก็เอานี่ใส่ลงไป นี่เห็นไหม หลอดนี่มันอยู่ก้นถุงพอดีเลย มันมียางแถมมาอันนึงครับ แต่ไม่รู้ว่าเอามาทำไมเหมือนกัน งง ใช้อยู่แค่เนี้ย ในตัวนี้จะเป็นก้านนะ แล้วก็ดึงปั๊มมัน ปั๊ม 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 พอเอามีให้มันมีความรู้สึกว่าเริ่มตึงมือแล้ว เราก็จะไปใช้กันครับ อ่า โอเค ตึงละ แล้วก็จะมีปุ่มกดตรงนี้เนาะ เออ เมื่อวานผมเห็นมันอยู่แถวๆนี้นะ แล้วมันก็ลงมาหาดอกไม้ของผมตรงเนี้ย อืม ผมก็เลยจัดการดีกว่า ชี้เลย นี่นะ นี่ ใช้ได้นะครับ ไม่ใช่ใช้ไม่ได้ในเนี่ย ยี่สิบบาทเอง ถูกด้วย ก็จะใช้ขวดซอสกระชวกก็โหดร้ายเกินไป เพราะว่าน้ำยาที่มันมาจากไอ้เหล้าขาวกับน้ำส้มสายชู แล้วก็ เอ่อ ยาฉุนเนี่ยมันแพงนะ ต้นทุนมันตกแพงอยู่ ก็มาฉีดแบบนี้นะครับ นี่เห็นไหม ประหยัดด้วย ไม่ต้องมาแบบ ปั๊มชึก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 อย่างเงี้ย เออ ปั๊มชึกชึกเนี่ยมันเป็นนิ้วล็อกได้นะ เออ ผมไม่ชอบเลย แบบ อ้า ไม่ไหว นี่ แล้วก็มาฉีดตรงนี้นิดนึงอ่ะ ถือแบบนี้ก็ได้นะ ถือแบบนี้ถนัดกว่า อืม เนี่ยครับ โอเคครับ ก็ไปหาซื้อดูครับ จากร้าน ยี่สิบบาทนะ ถูกดี ถูกตังค์ดีด้วย ดีกว่าอันร้อยห้าสิบ เจ็บใจ